วันนี้พามาชมคุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่นะคะ สวยงามอลังการมากเลยค่ะ ค่ะ มีการแกะสลักไม้นะคะ ทาสีเขียวอ่อนๆ สวยดีค่ะ นี่ก็เป็นตัวโครงสร้างของตึกนี้นะคะ ชอบการใช้สีนะคะ สีออกเขียวอ่อนๆ สวยดีค่ะ นี่คือโมเดลของโครงสร้างนะคะ ประตูเมฆวิมาน นี่ก็จะเป็นห้องอาหาร
พร้อมนะครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โต๊ะรับประทานอาหารค่ะ
ได้ครับได้ครับ
<laughs> ค่ะ
เห็นเห็นพระนางไหม
One two three one two three.
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
<laughs> อ๋อ นี่เป็นเจ้านางที่เคยอยู่คุ้มนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ เจ้าบัวไหลชายาเจ้าพิริยเทพวงศ์นะคะ อ๋อ นี่คือเจ้าบัวไหลนะคะ มีงาช้างค่ะ สัญลักษณ์ของเมืองแพร่นะคะ นี่ก็เจ้าบัวไหลนะคะ นี่ก็เป็นข้าวของเครื่องใช้ภายในคุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่นะคะ เป็นโต๊ะหมู่บูชานะคะ ซึ่งมีการเนี่ยค่ะ ฝังมุกนะคะ มุกก็คือเปลือกหอยนะคะ งานละเอียดนะคะ
ค่อยๆเดินนะคะ มันจะลื่นค่ะถ้าใครใส่ถุงเท้าค่อยๆเดินนะคะมันลื่นนะคะ
ถ้วยจานสวยงามค่ะ
มันจะขยับหัวข้อเท้ามาได้
นี่ก็เป็นเจ้าหลวงเมืองแพร่นะคะ
เจ้ามันลื่นหน่อยนะเจ้าถ้าใครใส่ถุงเท้าเนาะ
พระยาพิริยวิชัย นี่งาช้างนี่ของจริงนะคะ แข็งมากเลย นี่ก็อีกห้องหนึ่งค่ะ ก็จะเก็บพวกเครื่องเขิน เครื่องดนตรี ถาดต่างๆ มีชั้นบนด้วยนะคะ ด้านนอกเป็นสวนค่ะ นี่ด้านหลังคุ้มนะคะ เราไปดูชั้นสองกันค่ะ นี่เป็นห้องนอน
ที่เป็นห้องนอน
ค่ะ ห้องนอนแล้วก็มีอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือ เครื่องแต่งกายเจ้าบัวไหล
สวยเนาะ
สวยมากเลย
ผ้าลายยกดอก
นี่ชุดเจ้านางเมืองแพร่เลยนะคะเนี่ย นี่เป็นห้องนอนค่ะ นี่เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง นี่เป็นอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือ มีหวีมีน้ำหอมนะคะ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางในอดีตค่ะ นี่เจ้าสร้อยฟ้าณน่านค่ะ
อยากได้รูปตรงนี้ตัวเองไปยืน
ตรงนี้เหรอ ขอถ่ายรูปกันนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง นี่คงเป็นห้องนอนของเจ้าหลวงนะคะ
ปีน
มีเครื่องแต่งกายของเจ้าหลวงค่ะ นี่เป็นเซรามิก เป็นอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือค่ะ ของเจ้าหลวงนะคะ นี่เป็นเตียงนอนของเจ้าหลวงค่ะ โอ้งาช้างนี้อลังการมากๆเลย เจ้าบัวไหลกับเจ้าพิริยะ โอ้งา งาช้างนี่ใหญ่มากๆต้องเป็นช้างที่ตัวใหญ่มากนะคะ สวยงามสมเป็นคุ้มเจ้านะคะ นี่มีการแกะสลัก มีหลายห้องเลยค่ะ เออแต่ที่อลังการคืองาช้างอันนี้ ใหญ่มากไม่เคยเห็นใหญ่อย่างนี้มาก่อน จะมีเป็นห้องเล็กห้องน้อยหลายห้องก็ถือว่าอนุรักษ์ไว้ได้ดีนะคะ ใครว่างก็มาเที่ยวนะคะคุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ค่ะ